สุขกันเธอเราเศร้าไปทำไมอย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคนอดทนเธอเราอย่ามัวสวเมร้้าทุกคนเราทนมันลูกคือละครอย่าอาวรเลยสุขทุกอย่างเคยรักและเป็นเช่นกันป่อยไปทําบุญและกลับบันดาน อย่ามัวสกสันยิ้มสู้มันเป็นไรเชิญซ้ำรานรวมเบิกบานดวงใจลืมทุกไปทำให้ใจเริงรื่นสุขกันเถิดดีอย่ามัวรีรออย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีกเธอดำรงอยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มมิเดียวให้ชื่นใจโลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไปอย่าอะไรยิ้มกันสูไปจะได้สบาย